ดึงถอยกลับก่อนครับ นี่ยังสีสองตัวใหญ่ๆสีเขียวชนะครับ เอาวางเชือกก่อนครับ เอาละครับสีเขียวมันไป สีเขียวชนะ ทั้งสองครั้งนะครับมาเป็นว่าสีเขียวเข้ารอบนะครับ
มาเลยชมพูชมพูน้ำเงินไปแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าเลยเข้าเลยชมพูครับชมพูครับน้ำเงินว่าไง อะไรครับผม มาแล้วครับผม เป็นทางด้านของสีน้ำเงินนะครับผม ไม่ดีครับสีฟ้า ว่าไงครับผม กรรมการครับผม เช็คความพร้อมทั้งสองฝั่งครับผม เริ่มครับผมสีฟ้าว่าไงเอา
ไอ้ดอมไม่ทำเพี้ยอะไรเลย โดไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรเลยเอ้ย อยากให้ทุกคนเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้จังเลย ปั่นจิ้งหรีดคนละ5 รอบนะครับอันดับแรกนะครับปั่นไปก่อนนะครับ5 รอบ นะครับอันที่สอง นำน้ำนะครับอยู่ข้างหน้าตัวเองนะครับมาล้างหน้าตัวเองให้สะอาดนะครับผม ต่อไปนะครับ อย่าหลุดก่อนนะครับก็จะมีแป้งในแป้งก็จะมีหนังยางเส้นนะครับคือให้ทุกคนคาบออกมาแล้วก็เอาเก็บไว้กับตัวเองนะครับ ต่อนะครับ อันแรกนะครับผมหนึ่งปั่นจิ้งหรีดคนละ5 รอบ รับทราบ นะครับ ทราบไหม ได้ยินไหมได้ยินแล้วยกมือขึ้นไหม โอเคอันที่สอง เอาน้ำมาล้างหน้าตัวเองให้สะอาดนะครับอันที่สามปอกแป้งแล้วเอาหนังยางอันที่สี่กินแตงโมนะครับที่ห้ากินขนมปังที่หกดื่มน้ำ ปั่นให้ครบนะครับปั่นให้ครบนะครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับฟังเสียงนกหวีดนะครับ 1 2 3 4 5
เอาเฮ้ย
โอ้มันดูจ้าเชือกกับไอ้ได้มัน โอ้ยเข็มขึ้นหน่อยเนี่ย เข็มรอดดีๆเนี่ยไอ้เนี่ยเดี๋ยวหนีเลย
สีไหนครับเมื่อกี้สีไหนสีไหนสีส้มนะครับ สีอะไรเนี่ยสีอะไรเนี่ยกำลังบอกมาก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
สีฟ้ามาแล้วสีฟ้ามาแล้วสีฟ้ามาแล้ว
สีแดงสีเหลืองครับ ต่อไปครับ
มาให้ลูกแหน่ก็ได้
กัน สีเขียว
สีเขียวสีเขียว
รูมันตัน รูเข็มมันตัน อาจารย์จากกีบอกว่ารูเข็มมันตัน
เดี๋ยว ลูกเข็มมันไม่ใหญ่นะครับ
เหลืออยู่3ทีมครับ
เคยแย่ไหมต้นเคยแย่ไหมในชีวิตน่ะ
เหลืออยู่3ทีมครับยังไม่เสร็จ อาจารย์จากกีบอกว่ารูเข็มมันตัน
เอาเข็มไปเลยนะครับเอาเข็มไปเลยเอาเข็มไปเลย
อันนี้คือจุดประสงค์เนี่ยเท่ที่สุดแล้วเนี่ย สีเหลืองยังเอาอยู่ครับ สีเหลืองยังเอาอยู่
ไหวไหมครับไหวไหมไหวไหม มีครับมีรู
เรียบร้อยครับ เอา
เรามาชิงครับสีแดงกับสีเหลืองครับใครจะชนะนะครับทีนี้
แดงกับเหลืองครับ